บรรยากาศ ยามเช้าทุ่งนา บ้านเรานะจ๊ะ เฮ้อได้เวลา มาดูที่เราใส่เมื่อวานนะครับ กบที่เราใส่เมื่อวาน จะได้หรือเปล่า มาดูกันครับ อันยังมาสู <coughs> อีทื่อเหรอเนี่ย ให้ดูนะครับ ได้หรือเปล่า โอ้ เต็มเต็มครับเต็มเต็ม นี่สองตัว สองตัวนะครับ กบครับกบ แน่นอนแน่นอน สองตัวนะครับ <coughs> นะ เอาน้ำมันเขาเบะอันนั้นนะตัวเอากบนี่ ปีดฝานี่
ถาดว่าได้นี่
ฮะ
ว่าถาดว่าได้หลังนี่
จากเอ็ดเมื่อวาน ไป <coughs> เจนี่ได้อยู่บ่นอ
มาได้
เห็นบ่
เดี๋ยวนะ
หมานนะครับมันนี่หมานเด้อ 4-5 ตัวเลยเด้อ เฮ้อ เจเลือนอเจนี่บ่
เฮ้ย
มาดูครับจะโดนหรือเปล่าตัวนี้ เงียบ
เธอบ่
เงียบกิ๊บ
กบน้อยบ่
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ ล้างน้ำอยู่บ่
ล้างแล้ว
เดี๋ยวก็ล้าง มาดูครับ มาดูอันที่ห้า จะได้หรือเปล่า อันที่ห้า โอ้ น้ำขุ่นๆแบบนี้ ได้แน่นอน ได้แน่นอน ได้อะไรอ่ะ
นักปูบ่
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้ย
ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ย ห้องนี้ไม่ได้ซื้อเหรอ
เรื่องนี้แต่แจนี่
โอ้ยพลาดสองหลางแล้ว หลางที่สามดู
การบ่ข้าวอยู่หลังนี่ก็ได้
โอ้ คือว่าตัวนี้ คือได้ ช่องถืออยู่ไหน แต่บังดูหัน
ปูนะกระปู
ฮะ
โอ้ย
ปูลูกกบ
กระปู
เจ้
โอ้จามโตโห
เอากระปูเอา
โอ้ย
<laughs> ปูนาครับตัวนี้ได้ปูนา ได้การ สายต่อ ไปต่อนะครับดู อันที่หก อันที่หกอันที่หก อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อันที่หกจะได้หรือเปล่า มาดูกัน นี่นะครับ ได้เปล่าวะ ไม่ได้แน่เลย เอ้ยไม่ได้ตัว ไม่ได้ไม่ได้ ไม่คือเลย ตรงนี้ไม่คือเลย ไปต่อครับ มีเถอะมีเถอะ ฮะ มาดูครับตัวนี้จะได้หรือเปล่า ไหน ได้อยู่บ่ ไม่ได้ซื้อนะมา เอ้ย เฮ้ย ลูกกบ ลูกกบ
ล้างน้ำทัน
น้ำไม่ได้
ใบบ่
น้ำแห้ง
ชื่อ
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
โอ้ย
น้อยพูด เริ่มเครียดหลังซ่า มา มือนะ ไม่ได้เสื้อว่าทั้งบุญนะ
มันนะ โอ้โหล้างหนึ่ง
เอามา น้ำมือนะ สั่งนี่กันครับ ถือ
ว้ายโอ้โหกระบู
อุ้ยเลย
โอ้เลย น่าร้องมันบ่จักถือเลย
ปูนาเอาปูน้อยนะ ข้าวตำหุ่ง เอา
จับไปเลย
นะปูน้อยนะ
เดี๋ยวจะได้อยู่ใกล้
นี่ นี่ ไปเสื้อเมื่อไรบ้างเนี่ย ฮะ เมื่อไรบ้างแถวนี้
ข้างหลังนึงเอง
นี่เสือ
โอ้
มาดู อันที่7แล้วก็ค่อยไปต่ออีกที่ครับ ที่7อันที่7อยู่ไหนนะ โอ้มันคือแห้งแถวนี้นะ
แห้ง
มันได้อยู่บ่
มันไรแล้ว
เพิ่งดู
ไม่ฮะ
เงียบกริบ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ว่าไปตัวที่ต่อไป ตัวใหญ่เลยนะครับ โชว์ด้วยนะพ่อ โชว์ก่อนเด้อ มาได้มาเนาะ จับนั่นนี่ว่าโซ่ยกหาจับหาโซ่ก่อน ตัวมันเริ่ม <laughs> ทีเด็ดทีเด็ด ได้การ
อ๋อตัวมันน้อย
เธอตัวเล็กตัวเล็กสองตัวนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นะ เหยียบเข้ากับมือนั่น มาดูนะครับ มาดูถูกหรือเปล่า นี่ ถูกแน่นอน แบบนี้ถูกแน่นอน ถูกแน่นอน นี่ ถูก ได้นะครับหนึ่งตัว กบนะครับ กบ ดูที่สองครับ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ตัวนี้ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องดูดิ ไม่ได้เป็นการ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ของแท้ ของแท้
โต๊ะน่ะ
เจ้าตัว
ฮะ โต๊ะ ตัวเดียว
ที่ฝาเด้อ ตัวใหญ่เลยน่ะ
ใหญ่ไม่ได้แห้งเลย
ค่อยมีได้แห้งอย่าง
ใส่ผู้เฒ่าหักหากบ โอ้ย บัดนี้ เอาดูวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นลองหักดู หักได้บ่เนาะ โซ่ จับโซ่ก่อน โซ่แบบ เอามือออก เอามือออก
หักได้คือกันนะ
นั่น จับโซ่หาดู โซ่หา จับหาขึ้น
นี่ อีจุนนะ มึงบาปแน่เลยว่ะ จุนอย่าทำเถอะว่ะ ตัวเติบเถอะว่ะ
เติบแล้วเนาะ ที่เด็ดเนาะ
ดีแต่คนยังมาซื้อโฟลเดอร์กบนะ ไม่ได้ถุงขนมให้จักบาทวะ
เหรียญบาทบ่
เออ 20
ดูผลงานนะครับ ผลงานวันนี้
อ้าว
โลกว่าได้ครับ
มาก็ซาวนะ มาไม่ทันได้ค่ำ พี่แม่ก็ซาว วันหนึ่ง 60 บาทเลยนะเธอน่ะ เออ